หลังมีกระแสข่าวลือออกมาว่อน พระเอกลูกรักวิกหมอชิต เข้ม หัสวีร์นั้นไม่โสดมีคนคุยอยู่แล้ว แถมคนที่คุยคุยอยู่ ก็เป็นนางเอกหน้าใหม่ของวิกคู่แข่งอย่างช่องสาม ก็ทำเอาชาวเน็ตหลายคนแห่ไปขุดกันใหญ่ว่าสาวคนนั้นคือใครกันแน่ ซึ่งได้มีการชี้เป้าเข้าใส่ดาราสาวหน้าใหม่ หลิงหลิงศิริลักษณ์คอง ว่าเธอคนนี้นี่แหละ แฟนตัวจริงของหนุ่มเข้ม และแน่นอนว่าหลังชาวเน็ตไทยลือกันหึงเรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์ต่อไป จนถึงแฟนละครอินเตอร์ของหนุ่มเข้ม ทำให้เกิดการเปิดวาร์ปสาวหลิงหลิงกันขึ้นในหมู่แฟนอินเตอร์ อย่างไรก็ตามคอมเมนต์ส่วนมากพากันชมว่า สวยน่ารักแถมหุ่นดี ถ้าคบกับหนุ่มเข้มจริงๆ ก็แสดงความยินดีด้วย สำหรับหลิงหลิงศิริลักษณ์คอง เป็นสาวลูกครึ่งไทยฮ่องกง แจ้งเกิดจากการเป็นนางงามสาวสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลิงหลิงเคยโด่งดังในโลกโซเชียลหลังได้รับตำแหน่ง เพราะด้วยใบหน้าที่สวยมากๆ จนหลายๆคนให้ฉายาว่า อภัสราสอง ก่อนต่อมาได้รับการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของวิกพระรามสี่ และมีผลงานละครเรื่องตราบฟ้ามีตะวัน ที่มีหมากปริญและเก้าสุภัตรารับบทนำ